สวัสดีค่ะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ น้องวิกับพี่อ้อก็มากินข้าว
สวัสดีค่ะ
มาบ้านพี่ลุงกินก๋วยเตี๋ยว
โอ๊ยปาก
อันนี้อะไรพี่ฉลอง ฉลองฉลองใบขับขี
ฉลองฉลองคนขับขี่ให่ม่ไม่ใช่หนูนะคะ
<laughs> คนนี้ไม่ได้ โอ้มาชม
ไม่เยอะใช่ไหมเนี่ย
กับข้าว โอ้นึ่งปลานิลร้อนร้อนร้อนไม่รู้
เราเราไปเช็คมาแล้วท้องว่างไม่ได้กินข้าวทั้งวัน
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นโอ้โห
ไม่ไม่ไม่เชิงว่าเขาว่าเขาเบลนหรอกอันนี้ไม่เบลน
ปลาทอดน้ำจิ้ม อันนี้โอ้โหอันนี้ของชอบ
ใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
กากหมู
แต่มันมีความหอม มันมีความหอม แล้วมันก็ไม่ใช่แบบเหมือนว่าป้ากินไปแล้วต้องรีบเนาะพี่ตัง
เอ๊ะกัด อ่าอร่อย
นี่อาเตรียมเตรียมทำก๋วยเตี๋ยวให้หนูกิน
มา ผลไม้มา ไปไปกินที่ไทยมาท้องว่างไม่ได้กินข้าวทั้งวันฟาดไปสี่ขวดภาพตัด
มะเขือเทศ สวยๆ ขนาดนี้อาหารกำลังจะออกแม่ครัวเราก็เยอะเลย
ตัวเดียวสองตัว ตัวเดียว
ปลานึ่งไง
อ่าปลานึ่งมาตัวหนึ่งก่อน
ตัวนึง
เดี๋ยวมันเย็นไม่อร่อย
หอยหน่อยดิ
ถือไว้เจ้าถือไว้
เดี๋ยวเรามา
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวหยับมาหยับมา
ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ๆตัวหาหน่อยสุดแล้วหยับมาเ
ครับ
อืมเอาไปตัวเดียวก่อนเหรอเออ
ออ ตัวเดียวตัวเดียวมันสิฮ้อนมันสิเย็น
<laughs> มันสิฮอน <laughs> โอ้น้ำนี่มันคือสิแซ่บนัว
โอ้ยเฮ็ดไหนเอามาตักใส่กระดูกอ่ะอันเอื้อย
เปิดเปิดเย็นเย็นไหมแถววิ
ฮะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวน่ะ
น้ำอันนี้
บอค่อยว่าน้ำป่ามันคือคืออีแซ่บนัว
ป่ามาลาดป่า
นู้นน้ำจิ้ม
ดีอ่ะบ่น้ำมัน
ยกกระปุกไปแล้วตักใส่ถ้วย
เท่าน่ะหนูเคยได้ฉลาดอย่างนี้
เชียวน่ะแนวเอาแนวมาห้องคืออาเฮ็ดนี่
น้ำมันหยดลงเบิดเฮาอ่ะ
เฮาเหมือนบ่ได้กินน้ำเลย
นี่ไง เออ
โอ้ คืออีเผ็ดแท้
เออพริกพริกเมืองไทยไม่เผ็ดอนอมบอกไม่เผ็ดนั่นแหละลองชิมแกลองชิมดูใน
ติ
ไม่เผ็ดบอก
ในพริกเมืองไทยอนอมเอามามันนะรอ
ดึก
พี่ลุงจะตำส้มตำแล้ว
น้ำตาล
เอาบ่
ส้มตำ ตำปลาร้าตำโคราช โอ้คืออีเผ็ดแท้
ต้องใส่ปลาร้าอีก ใส่ปลาร้าอีก
หืม จับแล้ว
เค็มเหรอ
พอดีแต่อีกก็เข้มทั้งตัว
เอาชิม
เข้มหรอกไม่ต้องใส่
มะนาว
อืม
มะนาวมั้ย
อืม บักนาว
เฮ็ดเถอะวะ
ใส่มามะนาว
บักนาว ส้มตำปลาร้าเสร็จแล้ว รอตำปูม้า อันนี้ตำปูม้าค่ะ ที่น้องวิดองมา ตำปูม้าก็เสร็จแล้ว กับข้าวก็ออกมาเสร็จเรียบร้อย
มีนี่ด้วยเนี่ย
มีอะไรคะ
ขิง
โอ้โห ขิงดองกินกับ
แล้วมี เขาเรียกอะไร
วิไม่รู้วิกินเป็นอย่างเดียว แล้วก็ปลาซาบ
แล้วก็มีไอ้นี่แล้วมีอะไรเนี่ย
ิ
เดี๋ยวนะ
ไข่ปลา
คาเวียร์เปล่า
ไข่ปลาคาเวียร์ เอาซ่อนมาตักใส่เออ
ตักใส่ตรงไหนอะนาง
เอาโรยๆนี่เด้จึ๊ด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 นี่เด้
เหรอ
หนูก็ว่าประมาณนั้นน่ะ
เหรอ
หนูก็เฮ็ดบ่เป็นดอก <laughs>
อ่าโรยพี่โรย นี่นะ เป็นตอนๆเลยนะ
แฟนพี่ลุงเขาอยู่บ้านก็เลยได้ยินเสียงทีวีนิดนึง ต้องขออภัย เพราะวิมาเยี่ยมเขาจะมีปลานึ่ง ส้มตำโคราช น้ำจิ้ม อ่ะอ่ะอันจานเนี้ยเขาเรียกว่าชื่ออะไร
อ่าเซซิมิ
<laughs> เซซิมิวิวิไม่รู้จักแต่กินแซ่บค่ะ อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา
เขานางแล้วเนี่ย
ปลาทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ปูมาที่น้องวิดองมา เดี๋ยวไปเอาก๋วยเตี๋ยวก่อน อันนี้พี่เล็กเขาทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวไปหาตะเกียบด้วย เดี๋ยวเอาเส้นสิบบาท โอ้โห หอยแครงตัวโตๆ อยู่เยอรมันก็มีหอยกินนะ โตมาก
ปลาลวกหอยอ่ะ อ้าวค่อยน่ากินกว่าเห็นถ้วย
ลวกโลนึงก่อน
โอ้โห
มันสวยดี
เออถ้วยทรงมันได้
ก๋วยเตี๋ยวออกมาจากหม้อเดียว
น้ำส้ม น้ำส้ม
ของค่อยน่ากินกว่านะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
น้ำส้มลูก
เอาไปตั้ง
น้ำส้ม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว นี่ก็จะเติมพริกไทย อันนี้
แซมมี่กินไหมพี่
โอ้ยนั่นหอยหอย เซมี่นางบอกเดี๋ยวนาง
ป้า
อันนี้
เดี๋ยวมา
อันนี้คือ
หอยใหญ่ เป็นไง
กากหมูที่เล็กเจียว
เหมือนเท่าเท่าคนสั่ง
ผักชีต้นหอม
สั่งก่อนดูดูด้วยว่าใครสั่ง อุ้มอุ้มนูนนูนเนื้อแน่น
วิไม่ปรุงเพราะว่ามีกับข้าวรสจัดอยู่ที่ห้อง วิจะไม่ปรุงเพราะว่าอาหารรสจัดเยอะ ก็จะกินแบบจืดๆ
ไว้นัดเพื่อนไปไหนหมดวะ
ชุดหอยแครง
หมูกะเพรา
ไปบ้านพี่รุ่งกลับมาพี่เขาก็ห่อผักดองกิมจิมาให้ แล้วก็พะโล้ขาหมูกินเป็นอาหารกลางวันวันนี้พอดี ของพ่อบ้านกับลูกชายก็กินเส้นหมี่ที่พี่รุ่งให้มา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ